I wanna be down. I wanna be down.
ดีนะ ดี
ยังไม่เห็นเลยดีแล้วเหรอ
ดีแน่นอน แน่นอนพูดเลย
แล้วแป๊บแล้วแหละ
มาเลยดีกว่า
ขอเชิญน้องเลยไหม
มาแล้วฮะ
ขอเชิญน้องหน่อยค่ะโอ้ยลุกแรกเป็นไงสดใส
นี่ต่างเลย
Yeah. Down with you, down with you, yeah. Yeah. I wanna be down, I wanna be down. I wanna be down. I know anybody's gonna be lonely. They got the reason, they got someone to care for.
มี character อ่ะ
อ่า
เดี๋ยวใช้คำว่า character บ่อยมากนะ
โอเคโอเค
พี่ไอสดใสขึ้นไหมคะ
สดใสมา
สดใสสิ
ก
ดูผม
อืม
ถอดแว่นปุ๊บ
เปลี่ยนเลย
เปลี่ยน
ไม่เพราะเขาเป็นคนเปิดหน้าแล้วดีตะกี้แอบดูหน้ากระจกี
ด
เพราะตะกี้มันปิดห้น้าอยู่แล้วมันทำให้หน้าเขายาวขึ้นไง
โอ เพราะว่าช่วงนี้
ใช่
เขาโอเคคือ
เปิดหน้าผาก
สำหรับพี่ไอายอะไรก็ดีจริงๆ
หน้า
อ้าวเหรอเขาดีตั้งแต่แรกอยู่แล้วใช่ปะ
มาก เสียจริตเหมือนกันนะเทปนี้นะ
ถามหน่อยถามหน่อยกล้าใส่เสื้อตัวนี้ไหม
เสียจริตเหมือนกันนะ
กล้าไหม
ก็
หน้าดูเครียดๆนะ
คง ไม่ได้ใส่บ่อยมั้งครับ
จริงเหรอ
<laughs> ชอบใส่เรียบๆอะไรอย่าง
ใส่
อ่
นั้น
เรียบๆเหรอ
ครับ
า
เดี๋ยวพี่ไปเปลี่ยนเสื้อก่อนแบบ ไม่
ก็โอเคอะแต่ว่าก็ไม่ได้ใส่ทุกวันก็ไม่ได้เชื่อก็ยังไม่ได้ถูกใจขนาดที่ใส่ทุกวันแต่ชอบการที่เขาพี่เขาสอนในการ mix and match ก็คือถ้าในอนาคตมีโอกาสที่จะต้อง แต่งตัวหลายๆวัน ก็จะใช้พวกนั้นเข้ามาช่วยไม่ใช่ว่าใส่เรียบๆทุกวันมันก็เฉ่มไปหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นนะครับ
การใส่เสื้อลายอย่างเงี้ยเนาะติวเนาะแล้วก็เปลี่ยนสีกางเกงเปลี่ยน
เปลี่ยนวิธีการใส่ไหมมีทับ
วิธีการใส่ก็คือ
เปลี่ยนเป็นกางเกงขาวก็ได้นะครีมก็ได้นะอย่างถ้าเป็นเสื้อตัวนี้
หรือบางทีก็อาจจะแบบ เสื้อกับ ใส่แค่เสื้อยืดคอกลมข้างในแล้วก็ปลดกระดุมออกมันก็นั่น
อ่าใช่
แล้วก็ใส่นี่ทับเฉยๆอย่างนี้ก็ได้
ใช่สบายสบาย
ไม่แต่อันนี้สีนี้คือแบบเธอ bright มาก
เชิญเชิญพาไปหน่อยเปลี่ยนลุคที่สอง
อืม
ลุคที่สองเนาะลุคสองเราเป็นเอาลุคอะไรนะ
ลูกสองลูกสอง เอาอะไรดีอ่ะ
ที่เตรียมไว้ตอนนั้นเป็น
จำไม่ได้แล้วแหละท่าทางไปเปลี่ยนเถอะพาไป
ขาสั้นปะ
เลือกหลายชุด
หน่อย
เออเปลี่ยนก่อนก็
จัด
ปะ
No matter the time, I wanna be there. I wanna be down. I wanna be down. I got to be down. I wanna be down. I got to be down. No matter the time, no matter the
หน้าน้องเขายิ้มตลอดเวลาเลยเนาะน่ารัก
ใช่คือน่ารัก เปลี่ยนโลก
ค่ะ
อันเนี้ย
อ่ะจับจับ
พี่ซิ
จับ
ค่ะ
ลอาจจะพี่ซิลอธิบายลุคนี้ให้ฟังหน่อย
ลุคนี้เหรอ ลุคนี้ก็เคยเห็นวัยรุ่นที่แบบไม่ต้อง20นะคือ20ปลายๆนี่เขาก็ยังใส่อารมณ์ประมาณนี้อยู่นะ
อ่าฮะ
มันเหมือนเป็นพวกแบบยังไงเดียอเมริกันที่เขาใส่กันอะสไตล์
อ่า อ่าอ่า
ล่าไปแบบล่าเป็ดล่าห่านเป็น
นั้นอะ
American Hunter เบาๆอย่างนี้ใช่ไหม
เอ ออะไรแบบนั้น hunter เบาๆแต่วันนี้เป็น hunter แบบสดใสสดใสไง
They got a saying, if you're not drinking, then you're not playing. But you've got the music, you've got the music in you.
แล้ว
ก็ดูเป็นวัยรุ่นที่มีอะไรอะไรเดีย <laughs> อะไรอะ
มีอะไรดี เออ
มีความมั่นใจ มีสไตล์
เออ
เคยแต่งอย่างนี้ไหมไม่ค่อยใช่ไหม
อืมไม่ค่อยครับ
ต้องลอง
ไม่ค่อยฮะผมร้อนฮะ
ลองดูค่ะ
เออ
คือที่ไม่ค่อยคือไม่ค่อยใส่สีแบบนี้หรือว่าไม่ค่อยใส่แบบแจ็
ผมร้อนนิดนึง
สไตล์นี้
คเก็ตอะไรอย่างนี้
ก็แจ็คเก็ตด้วยแหละครับอากาศ
กาดใช่ไหม
ขอบคุณครับ
ไม่แต่ว่าบางทีมันแบบคือแจ็คเก็ตเนี่ยโอเคคนมาเข้าใจว่าอุ๊ยอากาศเมืองไทยมันร้อนมันใส่แจ็คเก็ตไม่ได้
ถ้าอยู่ในห้างค่อยเอามาใส่ก็ได้
ทุกคนก็อยู่ในรถอยู่ในห้าง
อยู่ในออฟฟิศ
อยู่ในออฟฟิศ
อยู่ในคลาสอย่างนี้
ใช่
ซึ่งมันก็อากาศมันก็ถูกปรับให้เย็นแล้วอะเพราะฉะนั้นแล้วว่าการใส่แจ็คเก็ตมันก็เป็นการเพิ่ม detail
คล้ายๆเดิมกางเกงสีฟ้าจำได้แต่ก็เสื้อชุดที่สองก็โอเคครับก็ คล้ายๆชุดแรกแต่ว่าจะสีสันก็ไม่ได้จี๊ดขนาดสีเหลืองขนาดนั้นก็กางเกงสีฟ้าโอเคดีก็คล้ายๆชุดแรกครับก็เป็นชุดเก่งได้เหมือนกันแล้วก็เอาไป mix and match สอนการ mix and match ในการแต่งตัวได้เหมือนกันครับผม
งั้นต่อไปลองใส่แบบขายาวที่ไม่คุ้นชิน
ขายาว อ่า <laughs> ไม่คุ้นชินไม่มีอะไรชินเลยสักอย่างเดียว
ดีกว่า เราอีกลุคหนึ่งที่ไม่คุ้นชินดีกว่าลุคที่พี่ติวบอกว่าพี่ติวจะพาไป
อ่า
บอกสปอร์ตมันจะเป็นต้องอยู่ในฟิตเนสอย่างเดียว
ใช่ออกไปเที่ยวได้เชื่อพี่เถอะนะ
เอ
ไปลองเชื่อพี่เถอะ
อ โอเค
ลองดู
ครับ
มาแล้วค่ะ
มาแล้วค่ะ
อ๋อเป็นไง
อ่
โอ้โ
คะ
า
ห
ด
ไหน
ี
ดีเลย
She asked me if I do this every day. I said often. That's how many times she rode the wave, not so often.
เห็นไหมอันนี้คือไม่ต้องใส่ไปฟิตเนสก็ได้ถ้าแบบไปฟิตเนสก็เสียดายเนาะต้องออกไปโชว์ประชาชนให้ได้ดูกันหน่อย
ไม่เวลาไปฟิตเนสแล้วแบบพอฟิตเนสเสร็จก็แบบลงไปซื้อของข้างล่างไปกิน่ข้าวต่ออย่างเงี้ย
ใส่ออกมา ใช ไป ท่องไปเที่ยวต่อก็ยังได้นะมันก็เป็นลุคแบบสปอร์ตอ่ะ
เออคือมันไม่ใช่ลุคแบบ สปอร์ตแบบที่แบบเอ้ยขนาดนั้น
คืออันเนี้ยตั้งใจนะบางคนเขาจะแบบว่าไม่ยอมให้เป็นเสื้อเป็นลายชนลายตีกันแต่เนี้ยด้วยแบบสีมันเป็นลายเดียวกันพอดีไงแล้วข้างในเป็นแบบสีอ่อนข้างนอกเป็นสีเข้มก็เลยเลือกเป็นกางเกงที่ไม่ค่อยมีลายมากเท่าไหร่ละ
อ่า
Ooh yeah, ooh yeah, ooh yeah, ooh yeah. She asked me if I do this every day. I said often. So many times she rode the wave, not so often. It's down to
สบายดีครับมันเป็นผ้ายืดเนาะ
ผ้ายืด
ครับก็สบายใส่แล้วมัน
น้องเขาชอบออกกำลังกายนี่ใช่ไหม
ครับ
สมมติว่าเมื่อกี้ดูกับติวไปแล้วว่าถ้าสมมติเราไม่ใช่แจ็คเก็ตอันเนี้ยติวเดี๋ยวลองหยิบอีกอันหนึ่งมา
ได้
เดี๋ยวขอแอบหยิบแจ็คเก็ตอีกตัวหนึ่งด้วย
ระหว่างที่พี่ไอไปหยิบแจ็คเก็ตถามก่อนแล้วปกติเวลาออกกำลังกายแต่งงี้ไหม
ไม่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  ฉัน no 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 ฉันหยิบเร็ว
ไม่ขนาดนี้
อะไรนะ
ไม่ขนาดนี้ครับ
ไม่ขนาดนี้ไม่เต็มขนาดนี้
อันนี้
อันนี้เวอร์ชั่นเต็มไง
ลอง เมื่อกี้ที่ติวว่าลองถ้าเกิดเป็นอันเนี้ย มันอาจจะสมมติบางคนกลัวว่ามันจะสปอร์ตไปปุ๊บลองแบบห
อ่ะ เป็นแจ็คเก็ตที่เป็นฟอร์มคล้ายๆกัน
ยิบแจ็ค ใช่
แต่ว่าไม่มีลวดลายเนาะ
ชุดยิมอะฮะแจ็คเก็ตเสื้อลายๆชอบมากๆเลยครับแต่ก็ โอกาสการใส่ก็ไม่ค่อยน่าจะมีเพราะว่ามันเป็นชุดแบบถ้าใส่ลายทุกวันอย่างนั้นก็ไม่ได้แต่ก็น่าจะเป็นชุดออกงานเหมือนชุดแรกชุดสองเหมือนกันชุดแรก
Got a long way to go. I'm a bad girl, you wanna get close. Wanna love me, wanna touch me, think twice 'cause you got a long way to go. Don't know how to act, better fall back. It's not that 'cause you got a long way to go. It's not that deep, take it easy, you wanna fix me, got a long way to go. I'm a bad girl, you wanna get close, ease up 'cause you got a long way.
If you really wanna know me, first of all, you should never try to get too personal.
ชอบไหมคะ
ชอบครับ
ชอบไหนมากกว่ากันนะสองตัวนี้
ก็ ตัวนี้จะเป็นผ้ายืดมากกว่าตัวนั้นปะครับก็จะใส่สบาย
ไม่ถึงเธอชี้ไหนนะชอบไหนมากกว่ากันนะ
เสื้อค่ะไม่ใช่
อ๋ออันนี้ใช่ไหมอ๋อโอเค
คนเอาไว้ก่อนเอาเสื้อผ้า
อันนี้ก็จะ formal กว่าปะครับ
อ๋อ อันนี้พี่ติวว่ายังไงตามความเห็นพี่ติว
ก็เรียบกว่านะอ่า
เรียบกว่าน้องเขามั่นใจกว่าไงเพราะดูแบบว่าใส่ไปได้หลายโอกาส
สุดท้ายที่เราเตรียมกันไว้
โอเค
สุดท้ายที่พี่ติวบอกว่าเป็นลุค
ใช่สุดท้าย ลุคเต็มลุคเต็มขึ้น
ไปเที่ยวกับเพื่อนหน่อย
ลุคเต็ม
ขายาว
ขายาวค่ะขายาวไปเปลี่ยนกันดีกว่า
ปะ
อ้าว
พี่ติวไปเลยฮะพี่ติวพาไปบ้างฮะ
ไปค่ะ ไปค่ะ
พี่ติวพาไปบ้าง พี่ซิลลุคนี้ยังไงฮะ
ค่ะ ลุคนี้ก็เป็นแบบว่าไปเที่ยวกับเพื่อนแบบจริงจังเลยเราจะต้องดูโดดเด่นที่สุดค่ะ
อ่าฮะ
มี character เสื้อข้างในก็ยังคงความสดใสมีลายเหมือนเดิมไม่เรียบๆทั่วไป เราจะได้แบบ
แต่พอกลางคืนปุ๊บเราอาจจะแบบว่า เลือกสีที่มันเข้มขึ้นหน่อย
เข้มขึ้นหน่อยดูแบบเป็นแมนๆให้มัน
เนาะซิลเนาะ
contrast จากข้างในหน่อย
แต่เลือกตัวเลือกชิ้นให้ดูแบบเด็กๆเด็กลง
เด็กๆ
ที่สี่ก็ชอบครับชุดนี้ก็เป็นแบบออกงานป่ะครับก็ ชุดหรูเนาะ ใส่ไปโรงแรมใส่ไปงานโอกาสอะไรก็โอเคเลย ครับแล้วก็กางเกง ก็สีเรียบก็ใส่ได้ทุกวันเหมือนกันเป็นกางเกงที่สีแปลกดีแล้วก็ ไม่ได้จี๊ดจ๊าดจนเกินไปครับผม
แต่ว่าถ้าเราไม่ใส่กางเกงตัวนี้ก็เปลี่ยนสีไปได้ให้ลิงก์กับเสื้อข้างในเช่นกางเกงสีน้ำเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาจจะเป็นแบบดูจากสีเสื้อ
ใช
สีเสื้อ่เชิ้ตข้าง
ข้างใน
เลือกมาสักสีหนึ่งได้เลย
ใน แล้วดูว่าแบบอาจจะเลือกสีแบบไม่ส้มก็น้ำเงิน
อืม
ฟ้าอะไรอย่างได้เนาะพี่ติวเนาะอย่างเนี้ยอย่างเจใส่แว่นอย่างเงี้ย สมมติใส่คอนแทคปุ๊บเปลี่ยนทรงผมมันก็เปลี่ยนได้จริงๆเสื้อผ้าบางทีอาจจะไม่ต้องเปลี่ยนด้วยซ้ำแต่บางทีอาจจะเปลี่ยนแบบเปลี่ยนทรงผมเปลี่ยนแว่นเปลี่ยนอะไรที่มันจากจำเจจำเจอะแล้ว
ก็ไปเปลี่ยนได้ ใช่
จริงๆสามารถใส่แว่นได้แต่
ว่ามันก็
ใช่กำลังจะบอก
แว่นทรงอื่นก็ยังจะได้
อ่า
บางคน character เขาแบบใส่แว่นแล้วดูดีก็มีนะแต่ว่าต้องเลือก
ใช่ใช่
ทรงแว่น
แว่นให้ถูกให้เข้ากับเสื้อผ้า
โครงหน้าให้เข้ากับโครงหน้าด้วย
ใช่ก็ต้องแบบค้นหาไปจนกว่าจะเจอ
ส่วนในเรื่องเด็กไม่เด็กแล้วมันเป็นอะไรนะแบบแต่งตัวเป็นความเป็น teen spirit อ่ะมันก็ ทุกคนเนาะก็อยากแต่งตัวให้ดูแบบ เด็กลงวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะ
วัยรุ่นใช่
คนส่วนใหญ่จะมองไปที่เสื้อผ้าแต่งตัวไงให้เด็กลงแต่โยว่า มีสาระแล้วนะ อยู่ที่แบบการดูแลสุขภาพดูแลตัวเองด้วย
<laughs>
เออ
กินยังไงอยู่ยังไง
แน่นะคะจะได้บุคลิกดีแบบนี้
อืม เอะอากีฬา
จบดี
เทคนิคดีๆครับก็ขอบคุณครับขอบคุณพี่ติวก็ขอบคุณที่ช่วยกันสอนการ mix and match ขอบคุณพี่พิธีกรที่ช่วย ให้ความรู้เนาะเกี่ยวกับการแต่งตัว ก็ ก็เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันแล้วก็ไปใช้ใน อาจจะในอนาคตอาจจะฝึกงานอาจจะสมัครงานนี้ก็เป็นอะไรที่เอาไปใช้ในการสมัครงานเพื่อให้ คนสัมภาษณ์งาน เห็นเพราะว่าการสัมภาษณ์งานลุคแรกที่เห็นกันก็คือภายนอกก็เป็นอะไรที่ช่วยส่งเสริมบุคลิกของเราครับให้ดูดีมากขึ้นอะไรอย่างนั้นก็จะเป็นช่วยในชีวิตประจำวันด้วย
Oh, won't you stay with me? 'Cause you're all I need. This ain't love, it's clear to see. But darling, stay with me. Why am I so emotional? No, it's not a good look and some self-control.
จะได้ให้เขาดูแบบ แมนแมนมีสีดำๆมั่งสีสันเยอะละ
อ่า
ให้เขาดูแบบ
แล้วท่อนล่างล่ะ
เออท่อนล่างเหรอ ไม่ใส่ไหม
อุ๊ย
ใส่อยู่เราเล่นนะน้องละ
คือคิดอยู่นะแต่ไม่กล้าพูด
เออ น้องเกลียดเราแล้ว
นี่คือพูดเลย
เออพูดเลย
น้องเขาคงบอกไม่อยากให้พูดมั้ง
พูดเลยค่ะ เราเป็นคนตรงๆอะเนาะ
พี่ติวชอบลุคไหนที่สุด
ชอบทุกลุคเลยค่ะ
กัน
กะแล้ว
ใจตรงกันเวอร์ ก็ไม่อยากจะเรียกว่าแก่เพราะเด็กบางคนก็ชอบแต่งตัวแบบให้ดูแบบเป็นแบบโอ s คูลเนาะดูแต่งตัวเป็นโอ
อ่าค่ะ
s คูลอะไรว่าแต่งยังไงให้มันดูเท่ดู ไงอะ
ดูดี
ช่วยหน่อยสิ
ให้มันดูอ่อนกว่าอายุจริงเงี้ยหรอ
Oh, won't you stay with me? 'Cause you're all I need. This ain't love, it's clear to see. But darling, stay with me. Oh, won't you stay with me? 'Cause you're all I need.